สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเกรซนะคะจะมารีวิวของค่ะ
อยู่นี่
นี่เกรซนี่เกรซอยู่นี่
โอเค อันนี้อ่องฟองก็ได้
เออ
เดี๋ยวปรับกล้องแนวนอนเดี๋ยว เราจะได้เห็นกันเนาะ อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวอุ้ยหน้าเหี้ยเลยอะปะปั๊มเนอะวันนี้เดี๋ยวก่อนเธอมาหน่อยโอเค วันนี้นะคะ เราไปประตูน้ำมา เราจะมารีวิวของที่เราได้กันมาจากประตูน้ำกับแพลตินัมเนาะโอเค น้องอองฟองเริ่มเลยค่ะว่าของคุณน้องมีอะไรบ้าง
คุณน้องนะคะมี ขนตาปลอม2ชุด อุ้ย
เบอร์ยังไง อันนี้ขนตาล่าง
อันนี้ขนตาล่าง
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันละห้าเอ้ยสามสิบ
30 บาท เออ30 บาท
บาท
นี่เป็นอย่างนี้ดูใกล้
อ่า ขนตาล่างอันนี้ขนตาบน
ๆ เพราะว่า
และดูยาวเนาะ
มันต้องยาว เพราะว่าอย่างนี้มันติดยังไงมันก็ไม่ขึ้นต่อให้ดันเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ก็เลยต้องยาว
ใช่แล้ว ต่อมามีอะไรอีกมีอะไรอีก
ๆประมาณมีอันนี้
อายแชโดว์
อายแชโดว์เท่าไหร่คะว่าไป
75 บาท <laughs> ถ้าซื้อ2ชิ้นชิ้นที่2ลด50%ด้วย แต่ว่าเราซื้อแค่ชิ้นเดียว
นี่ของคามาดนะคะ
ของคามามีสติกเกอร์คามาด้วย
คามาดแต่กล่องดูเคอะๆหน่อย
เหมือนว่ามันจะ
อันนี้มันเป็นอายแชโดว์แบบครีมเบอร์5เบอร์5 ไหนวะ
เซลล์เนี่ยแหละ ครีม เปิดสีให้ดูหน่อยแบบ
อะไรวะ
เขาเปิดให้มา
แม่งเปิดยาก
แกก็ไม่ต้องดึงแกก็ดึงเฉยๆก็ออกแล้ว
เอาจริงปะเนี่ยทำไมมันดึงง่ายจังวะฝั่งนี้
นี่ประมาณนี้นะ
มีโดนแต้มไปเลยนิดนึง
โดนแต้มไปแล้วนี่เป็นคนแต้มมีขอแต้มอีกนึงได้ปะ
อ่ะเอาเลยสวอตเลยครับ
เอามาประมาณนี้นะ อันเนี้ยก็ออกมาประมาณนี้
อืม
ก็อาจจะแบบว่าเหมือนแบบไม่ต้องแต่งอะไรมากมายกับชีวิตนะคะ
ใช่ออกทองทองว่าสีน้ำทองทองน้ำตาลน้ำตาล
ต่อมา อันนี้
อันนี้ของเพื่อน
ของเพื่อนฝากซื้อมา
เพื่อนฝากซื้อเป็น
วิงที่สุดวิงเวอร์วิงเวอร์จริงๆถ้าสมมติว่าไม่ติดว่ามีของเก่าอยู่ซื้อแล้ว110 บาท
เออ แอบมันไอ้นี่นิดนึง
ไม่ต้องสวอตเกรงใจมันไม่ใช่ของเราอ่ะ
เออไอ้นี่ไงเปิดให้ดูเฉย
เปิดของให้ดูอ่ะ
นี่เป็นสี
นี่เป็นประมาณนี้ แล้วเป็น glitter เวอร์
นี่นะครับ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะอ่ะหมดแล้ว
มีดินสอเขียนคิ้วของเธออยู่ใช่ป่ะ
มีไงแต่ว่าเหมือนซับซื้อมาซับไง
อ๋อโอเคงั้นก็เดี๋ยวก็รอรีวิวของเราเลยเนาะก็โอเคต่อมาของน้องเกสนะคะได้ไอ้นี่มา
อือฮะ
เฮ้ยนี่มีของเธออีก
อะไรเหรอ
ชุด
อ๋อ
<laughs> ไอ้นี่คีย์บอร์ดกับเมาส์แบบอะไรนะ wireless หรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไวเลสอ่าฮะราคาเท่าไหร่นะ650 บาทของไอ้นี่ด้วย
650แล้วก็มีนี่ด้วย
ฮะ
ของอะไรนะ
ของ Logitech
Logitech แล้วก็มีนี่ของนางปกตินางจะซื้อสีดำแต่วันนี้นางซื้อสีชมพูเพราะว่ามันบอกว่าทุกอย่างกลืนกันหมดแล้วหาไม่เจอไหนลองติดนะ
กลืนกันหมดหาไม่เจอ ติดนี้
ประมาณนี้
แล้ววางตั้ง
ไม่โทษจ้ะอันนี้ก็เป็นวางตั้งนี้
อุ้ย
ของน้องเกดก็มีเป็นแบบนี้นะของเขาเป็นแบบนี้ เอาความหน่อยได้ปะ
ความได้
โอเคของเขาเป็นแบบนี้ของเขาติดอย่างนี้เป็นแบบจุบๆใช่ป่ะแล้วก็แบบไปแปะกับกระจกไปแปะกับอะไรก็ได้มันก็จะจุบติดเหมือนกันแล้วฟังเสียงลอกฟังเสียงลอก
แปะกับสิ่งอย่าง
เอ้ยเสียงฟลอกฟินน่ะ
เสียงน่ากินมากเลย
โอเคโอเค
นี่เหมือนฝนจะตกเลยตกแล้วล่ะ
เอาตกแล้วเหรอเออช่างมันไม่สนใจ
รีวิวท้าฝน
โอเคต่อ มาของน้อง น้องได้ไอ้นี่มาอย่างแรกเป็นขนตาปลอมเย่
เฮ้
คู่ละ25 บาท อันนี้ติดอยู่นะปัจจุบันนี้นะคะหลายคนถามก็คือเบอร์159มันจะมีทั้งของเมอรินดาของอายุมิ ของอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนการผลิตที่แบบว่าบริษัทเดียวกันแต่ตบมาหลายยี่ห้อนะก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่าเป็นไง ฟินเวอร์ขนตาปลอมใหญ่เวอร์ โอเค
ใหญ่คับฟ้า
น่าไม่ออกต่อมาก็เป็นเบอร์ Q083 นะคะเป็นเบอร์รักลูกรักเห็นว่ามันจะมีขนตาปลอมหนึ่งที่แต่งหน้าเวอร์ๆอ่ะคือซ้อนเนี้ย2 ชั้นครึ่ง พรึบ <laughs> โอเคต่อมาก็เป็นดินสอเขียนคิ้วซื้อเหมือนอองฟองเลย
ซื้อมาคนละ
คนละ2 อัน
จริงๆมีสีดำอีกสีหนึ่ง
มีสีดำสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลอ่อนมีทั้งหมด4 สี
เออมีสีสีนี่หว่า
เราซื้อมาเหมือนกันเราซื้อสีเทาแล้วกับสีน้ำตาลเข้มกันมาทั้งคู่เลยเดี๋ยวสวอตให้ดูนี่ อ้าวมีมือเปื้อนไปแล้วอ่ะอันนี้นะ
ยืมไหม
ไม่เอาอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้นี่สีน้ำตาลเข้มเป็นอย่างนี้ นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าสี
ไม่ใช่อะไรที่ทน
light brown
อะไรวะ
อ๋อทนแดดทนลมทนฝนอันนั้นมันกาวติดขนตาปลอม
เออ เออเออเออใช่ใช่
มันจะมีกาวติดขนตาปลอมอันหนึ่งเขาบอกว่า ทนมอไซค์ทนลมมอไซค์เลยนะ
เออปะขี่มอไซค์ก็ยังไม่หลุดอะไรเงี้ย
เออขี่มอไซค์ก็ยังไม่หลุด
บอกเขาบอกดาราเรียกว่ากาวขนตาปลอมที่ขี่มอไซค์แล้วไม่หลุดเลย
เอออะต่อมานะคะเป็นสีเทา เดี๋ยวสวอตก่อน เหมาะกับสีเทาเหมาะกับวันที่แบบว่าฉันไม่ได้แต่งหน้าแต่ฉันโกหกเธอ
อืม เนี่ยนี่แค่สีเทา
เออเนี่ยเป็นสีเทาแต่ของ E2D ใช่ไหม
ใช่นี่ของทีทูดี้
อันนี้เหมือนของพี่โยเลยนะแต่เราซื้อมาประมาณกี่บาทนะ70 บาทเออเราซื้อมาประมาณ70 บาท
อืม
นี่ ใครอยากได้ก็บอกนะเราจะได้เผื่อว่าเราไปอีกเราจะได้ฝากเราซื้อก็ได้
Yeah
แต่ว่าค่าส่งต้องออกเองนะจะบอก นี่
งี้งี้
เหมือนของพี่โยเลยป้าที่เป็นหัวเป็ดอย่างเงี้ยเออ
เออแล้วก็ดึงเชือก
แล้วก็เขาบอกว่าดึงออกเฉยๆไม่ต้องเหลาด้วยเจ๋งเวอร์ โอเคต่อมาเฮ้ย5
เก่งแว่
นาทีครึ่งละต่อมาของเขาได้เป็นอันนี้เป็นอายแชโดว์ อันนี้เป็นตัวฟินเป็นตัวนำเสนอเป็นตัวที่แพงอ่ะรู้สึกว่าแพง150บางคนอาจจะแบบคิดว่าไม่แพงแต่นี้เราว่าแพงอ่ะ
ภูมิใจนำเสนอ
ชื่อว่าของเขาเขียนว่าเป็นชูครีม glitter eyeshadow ชื่อตอแหลปะ อ่ะประมาณนี้อ่ะไม่โฟกัสปล่อยมันไป
ไม่โฟกัสเอา เออ
นี่พอออกมาปุ๊บอันนี้ ปริมาณ 2.9 มิลลิกรัมก็ประมาณ 3 มิลลิกรัมนะคะก็เท่าอายแชโดว์ทั่วไปเป็นอายแชโดว์ครีมสีทองอย่างนี้แต่เมื่อสวอตแล้ว
หนาติด
เสียงฟินปะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม
แบบ โอ้โห
เนี่ย glitter เวอร์ glitter เวอร์ชอบมากอ่ะเดี๋ยวให้
นางโชว์ ผิดด้าน
อ่ะพี่ดา อันนี้แอบไปทาที่เคาน์เตอร์มาแล้วแบบเฮ้ยมันปลื้มอ่ะมันปริ่มอ่ะ
เออ ใคร
แล้วก็ล้างไม่ค่อยออกด้วยเป๊ะมาก
ใครมองหน้าหาเรื่องนี่เอา glitter สาดใส่มันเลยกระพริบตาพิ้งตาบอด
<laughs> เออโอเคก็วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเราก็ไปเปิดกล่องเปิดอะไรนะเปิดกรุของเราเนาะ
หันมาทำไม โปรดเถิดเปิดโทษดวงใจ
อือฮึหมดแล้วไปแล้วกับของพวกนี้ไร้สาระส่วนเราเอาฟองเสียไปเท่าไหร่
อะไรวะ
ประมาณ
ร้อย
ไม่รวมกับคนที่ฝากซื้อก็ประมาณ180กว่าบาท
แล้วก็มีคนฝากซื้อแล้วละ
เออด้วยแต่ของเราเสียไปทั้งหมด300อีเสียเรื่องเครื่องสำอางเสียแพงกว่าชาวบ้านนะแต่แบบเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้านี่ต้องถูกกว่าชาวบ้านตลอดอีเนี่ยจะคนซื้อแบบเสื้อผ้าถูก ไอ้เสื้อผ้าแพงของที่มันหยิบจะมีสไตล์เกินไปอ่ะมันเป็นพวกติดเวอร์อย่างเงี้ย
เออ แล้วก็พอแพงปุ๊บก็จะไม่ซื้อ
สาธิตวิธีการคุยโทรศัพท์ที่ถูกต้องไหนให้ดู
อ่ะ
Galaxy Note 1มีคนโทรมาตึ๊ด โอ้
โอ๊ย หน้าพัง
หน้าแบบโอ้เป็นรอยเลยอ่ะ
หน้ามันอ่ะ
โอเค
เกรดหน้ามันอ่ะเออ
โอเคก็ไปแล้วเนอะบ๊ายบายเดี๋ยวจะต้องไปเรียนแล้วเรียน5:30ตอนนี้เวลาประมาณสัก6 โมงแล้วแล้วก็ยังไม่เข้าเราเข้า6:30
เด็กดีของสังคมบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย